เรียนเชิญท่านเจ้าของบุญที่สนใจจะเพิ่มพูนปัญญาบารมีโดยการสมัครเป็นอาสาสมัครช่วยงานแผนกสื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา คุณสมบัติพื้นฐานสามารถพิมพ์ดีดได้คล่อง มีความรู้ในการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น แผนกสื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนาเป็นหน่วยงานที่ผลิตสื่อสำหรับใช้ในการอบรมโครงการต่างๆ อาทิเช่น โครงการบวชพระธรรมทายาท โครงการบวชอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อน โครงการผู้ช่วยสอนสมาธิ 208 ประเทศ รวมถึงโครงการบ้านกัลยาณมิตร Change the World สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 081 253 7000 และ 02 831 2275 การให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง